สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมและรายการรู้เรื่องสื่อเช่นเคยนะครับ คุณผู้ชมคงเคยได้ยินคำว่าวิทยุโทรทัศน์ดิจิตอลแล้วนะครับ แต่อาจจะยังไม่ทราบว่าคืออะไร วันนี้เราจะได้ทราบกันแล้วครับ วิทยุโทรทัศน์ดิจิตอลหมายถึงการส่งผ่านภาพและเสียง โดยสัญญาณดิจิตอลมีประสิทธิภาพสูง ภาพและเสียงคมชัด สามารถส่งข้อมูลได้มากกว่าแบบอนาล็อก ในหนึ่งช่องสัญญาณจะทำให้ได้คุณภาพของภาพและเสียงดีกว่าด้วย การเปลี่ยนระบบจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลเป็นกระแสของโลกครับ ทั้งในกิจการวิทยุโทรทัศน์ต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง ระบบแพร่ภาพดิจิตอลผ่านดาวเทียม สอง ระบบดิจิตอลแพร่ภาพผ่านสายเคเบิล สาม ระบบแพร่ดิจิตอลภาคพื้นดิน โทรทัศน์ดิจิตอลจะกลายเป็นสื่อผสมชนิดหนึ่ง โดยเป็นสื่อผสมที่มีความเร็วสูงสุด ประกอบด้วย ภาพ เสียง และข้อมูลภาพระดับความคมชัด ภาพที่รับชมก็สามารถโต้ตอบได้ครับ วันนี้คงหายสงสัยกันแล้วนะครับ ว่าวิทยุโทรทัศน์ดิจิตอลคืออะไร สำหรับตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ